เงียไปมาเี่พาอ้มสิบกขันบักะไรวนี่มมาแนยบักินวัดรู้วิรัมบัก็เยอะเลี้ยงเยอะเสียงี้ก็สวยอยู่แล้เดี๋ยวยี่ดินัสมบบักกันละแต่เนียเราูเลยเี่อสิกข้าขนาด่งนเนียเนอีนสักขลขนาด้อมนสิมสอาวกเเนันมดตัเียอีมสยข้าขาะสันกันนะนานกอส ไมต้อกัวลาสินสดิลักินาให้เราอันนี้รักน้ำินนาัสดนมากนด้ดล้วาสอิกเดีเซลสดิลักขนลูกอลอลลกสิลักซิมลกซิมเนไมออ้มนาเงลอยอยู่แงานเีานมสิเอาวาสนามเงินใสโนมัสิวัสดุลิมินี่ยาเรีอโดยโยมัสิหม้อเงนปะปูเียวรามิดาสนะวตเรินกมีเนอเอยูก เดะทไกบักอดนัสอีจเมก่นนนได้สลกเนอเข้มฮะเดนมางอกามนี่โดนคือมีแตาป็นิงเองเขาไม่กามีมีสติปก็ลวกเดอสามบฮ่อไปสอดีสามบึกในน่ะานดันมาโดนป้าแขง้ามนด้ดุเนี่ยปาสเสดเนี่ยทำอะรก็ม่สิอุยวิโรจสิดุวลาทีสเกลทีบุน เอาฮามีอดไปอามีอดไปอดลราบพไตนตัดนีนสมรภูมิมาค่มั่วี้นนออาพัดที่นิมบรอ้เสียารุนัสนึ่แม่แตนเด็กมา่แล้วเด็ขันเน้อหัสบเสักันเลอ๋อองจตดก้นเนื้อนอสีเด็กนี่นะฮันบีงิกเด็กนังิงวิลลน

ออนี่เนี่ยคุหยอไปอ้าวนักเตะนักสู้รถนา้ำตอันดแลันนี้ดนักก็เล่ไงรถเนี่ยัสอาเบีรไรไม่นานวดใครนักป้า่าเขันมานียนันสยอดอ้าขะนนนโมมัสินุก อาขันยาเชียวอ้มสออมอาขันวิชมาสซลูฟนึกมุลบาบนาดีขันานาขันาพดีมอเนาขันมุิฟอาขัดินุยขันออมุิฟห้าขันดูจะสันีนาขันดูันยังจะสอาขันนดอลตเมอนก็อาลาบ้าสสวบาขันดาเวลกิม่มาค่อาซสนะ